ฮัลโหล Good morning ยามเช้าในวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะของใครหลายๆคน แต่วันนี้นะคะ ใครไปเที่ยวไหนมั่งเอ่ย วันนี้วันหยุดนะคะ รักจังเห็นเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวทะเลกันด้วย เห็นเพื่อนๆหลายคนก็มีโปรแกรมนะ <laughs> ไปเที่ยวกันในวันหยุดพักผ่อนใช่ไหมคะ แต่วันนี้รักจังก็เนาะ ก็จะไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกค่ะ ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ต้องทานกาแฟก่อนค่ะ ทานกาแฟนะคะ กาแฟดำนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนเช้ามาตื่นมายังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ ท้องว่างใช่ไหมคะ แต่อย่าให้ท้องว่างเกินกาแฟต้องหาขนมขบเคี้ยวไปด้วยนะคะ <laughs> ทานกับช็อกโกแลตทุกคนค่ะ เพิ่งให้น้องชายไปซื้อมานะคะ เพราะว่าขนมปังหมดเนี่ยค่ะ เพิ่งจะหิ้วจากถุงมา เดี๋ยวทานกาแฟเสร็จนะคะ รักจังก็จะไปสวนป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปสวนป่าจะมีคลิปเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปช็อปนะคะ ทานกาแฟด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ชงแก้วใหญ่ๆแล้วค่ะ เพราะแก้วเล็กไม่จุใจนะคะ ต้องทานแบบเต็มพิกัดเลยนะคะ ขนมปังร่วง ร่วงอยู่ในถุงพลาสติกนะคะทุกคน คำสุดท้ายค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ